สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เป็นคาบการเรียนชดเชยนะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในการอ่านบทร้อยกรอง วิชาหนาเจ้า ในหนังสือเรียนอ่านออกเขียนได้เล่มที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดที่หน้า แปดสิบแปด เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการอ่านเป็นร้อยแก้วก่อนนะคะ ร้อยแก้วคือการอ่านแบบธรรมดาค่ะส่วนร้อยกรองเป็นการอ่านแบบออกเสียง มีการเอื้อนออกเป็นทำนองเสนาะนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนำ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ค่ะ นี่คือการฝึกอ่านร้อยแก้วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการอ่านร้อยกรอง ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาหนาเจ้า จากประถมกอกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มสอง การอ่านทำนองเสนาะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงา ว่าโง่ ลางคนเกิดมาไม่รู้ วิชาเคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูนาราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร ไม่มีสวัสดีมงคล
วิชาหนาเจ้า สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาฟังเรื่องวิชาหนาเจ้ากันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนั้น เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ คนโซ หมายถึงผู้ที่อดอยากยากจน ปราณี หมายถึงเอ็นดูด้วยความสงสาร อดสู หมายถึงความละอาย ราศี หมายถึงความสง่า ลักษณะความดีงามของคน ลางคน หมายถึงบางคน เรามาฟังเรื่องสนุกๆกันเลยนะครับ เมื่อคนขายหนังสือเร่หยิบหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วอ่านให้เด็กชายตัวเล็กฟังเรียบร้อยแล้วนั้น คนขายจึงหยิบหนังสือขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งซึ่งตนคิดว่าเด็กชายตัวเล็กคงจะชอบ เด็กชายตัวเล็กขยับเข้ามาใกล้คนขายหนังสือเร่จ้องมองหนังสือแต่เขาก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม คนขายหนังสือเร่ลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดูแล้วเริ่มอ่านเรื่องใหม่ให้เด็กชายอ่านตาม วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล เมื่ออ่านบทกลอนจบ คนขายหนังสือจึงอธิบายความหมายของบทกลอนให้เด็กชายตัวเล็กฟังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเราได้ เด็กชายตัวเล็กจึงพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เด็กชายตัวเล็กรู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไร คนขายหนังสือสังเกตเห็นจึงเอามือลูบหัวเด็กชายเบาๆ แล้วบอกกับเด็กชายตัวเล็กว่า ไม่มีใครอ่านหนังสือออกมาตั้งแต่เกิดหรอก ถ้าอยากอ่านออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าอยากอ่านหนังสือเก่ง ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เด็กชายพยักหน้ารับ แต่คราวนี้ยิ้มออกมาได้ คนขายหนังสือจึงบอกให้เด็กชายเลือกหนังสือที่เด็กชายชอบโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กดีใจมาก รีบขอบคุณคนขายหนังสือเร่ และหยิบหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ที่เขาอยากได้มานานแล้ว หลังจากนั้นคนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็กช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือมีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เด็กชายตัวเล็กบอกกับตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้เร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีก เด็กชายตัวเล็กจะได้อ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดอะไรจากเรื่องวิชาหนาเจ้า
ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องวิชาหนาเจ้า ความสำคัญของการศึกษา ถ้าเราตั้งใจเรียนจะทำให้เรามีปัญญาความรู้ ที่เชิดชูตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้มานั้นไปประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองได้ต่อไป เมื่อรู้ถึงความสำคัญของการเรียนแบบนี้แล้ว น้องๆคนเก่งก็อย่าลืมตั้งใจเรียน และกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ จะได้เป็นคนเก่ง อนาคตข้างหน้าจะได้สบายด้วยนะครับ
ค่ะนักเรียนสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือ ตัวบรรจง ครึ่งบรรทัด บทร้อยกรองวิชาหนาเจ้าที่หน้า แปดสิบแปด ในหนังสือเรียนอ่านออกเขียนได้เล่มที่หนึ่งนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ในขณะที่นักเรียนนั่งทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ในขณะที่นักเรียนนั่งรับชมวิดีโอการสอนด้วยนะคะ จากนั้นส่งงานนะคะ เข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเลยค่ะ ยากไหมคะวันนี้งานไม่ยากเลยนะ ภาระงานอีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ นั่นคือการให้นักเรียนนะคะ อ่านบทร้อยกรอง วิชาหนาเจ้า ให้ฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ ได้แค่ไหนคุณครูไม่ว่าค่ะ แต่ขอให้นักเรียนมีความพยายาม และส่งคลิปกลับมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ